แก่นคือดังเขากวางกลางเดือนสี่ ให้สุเจ้ามันแก่น คือดังเสากีลูกสาวพญาแถน พญาพรหมพระคา มื้อนี้เป็นมื้อสง่า หมอบอกว่าเป็นมื้อแข็งดี วันดิถีอมุตตโศก สิทธิโยคอุตตราคา เพิ่นจึงได้อาราธนาเอาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาสน์คูณขวัญ คูณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาท คูณขวัญขึ้นเสมอราศีจันทร์สีสี มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันมหาเศรษฐีอมุตตโศก โศกอันนี้หากแม่นโศกใบจันทน์ ขันอันนี้หากแม่นขันใบแก้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตกแต่งแล้วจึงยอมา ผู้มารดาตกแต่งถูกแรงลาดวงดีสิทธิสิทธิ มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันนี้เพิ่นจั่งให้ข้อยสู่ขวัญแก้วคู่เกิดกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งย้อยและปานกลาง ทั้งสาวงามและพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมคู่สู่คน มาจะยอพระขวัญขึ้นกะบ่ได้ ข้อยจึงเชิญเอานางเอกไทยผู้อยู่หออาสนะคำมาช่วยคูณช่วยยอพระขวัญสู่เจ้านี่เด้อ ข้อยจึงเชิญเอา 20 หมอสะดำลงมาแต่ภูน้อย มาช่วยคูณช่วยยอพระขวัญสู่เจ้านี่เด้อ ข้อยจึงเชิญเอา 30 หมอน้อยมาตั้งแต่เมืองหลวง มาช่วยคูณช่วยยอพระขวัญสู่เจ้านี่เด้อ ข้อยจึงเชิญเอา 40 หมอหลวงลงมาแต่เมืองฟ้า มาช่วยคูณช่วยยอพระขวัญสู่เจ้านี่เด้อ ข้อยจึงเชิญเอา 50 หมอกามาตั้งแต่ภูหอภูห้อง มาช่วยคูณช่วยยอพระขวัญสู่เจ้านี่เด้อ หมออันนี้บ่แม่นหมอฮูหา คาถาอันนี้เป็นคาถาตั้งแต่เก่า ผู้เฒ่าแต่โบราณเพิ่นสิเอาเจ็ดใบยอมาหนุนสู่เจ้าสะแล้ว เพิ่นสิเอาเจ็ดใบคูณมาค้ำสู่เจ้าสะแล้ว น้ำเต้าแก้วออกบ่อกินเย็นก็ดีหลี เหมือนราศีอยู่ภาคฟ้า มีควายค่าเหลือหลาย วัวควายหลายขับคอกสร้างมาออกดังนั้น คำตันแก้ววิเศษข้าก็เกิดกลางเมือง เหลืองใบโพธิ์ไสสีไว้บ่ละแก่นนา คนกานั้นแม่นท้าวหุนนามาน คนหาญนั้นแม่นท้าวสังขีบ ขีบมาแก้วหวนขึ้นเอาขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นฮากก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสะไคเขียวอ่อน ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ มาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามานำทางคนทอง ให้เจ้ามานำปองคนเที่ยว ให้เจ้ามากินข้าวและน้ำตาล ให้เจ้ามากินของหวานและน้ำอ้อย หมอสูตรฮ้องจ้อยๆ ขวัญเจ้าให้เจ้ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย มาทั้งคนในและคนนอก คนขอกและคนข้าง คนเอวบางผมกิ้ว ขวัญทองน้อยและหำนม ขวัญผมดำดูอาจ ของปากจานเจรจา ขนตาและขนคิ้ว ขนนิ้วและขนหู ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญสู่เจ้าไปกินข้าวนำผี ก็ให้ไปหา ขวัญเจ้าสู่เจ้าไปเที่ยวหมากนำผี ก็ให้เจ้าคาย ให้เจ้าคืนมาได้ทองเป้า ให้เจ้ามาสืบสร้างดอกแม่มารดา ทั้งปิตาและเชื้อโคตร อย่าเกรี้ยวโกรธโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตราบต่อเฒ่า เทวดาก็ข้าเถิด ชยตุภวัง ชยมังคลัง จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ อันนี้ก็ถือ